ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ performance management นะครับการบริหารผลการปฏิบัติงานนะครับเป็นเรื่องของกระบวนการที่ใช้ในการวัดผลการปฏิบัติงานของพนักงานเทียบกับความคาดหวังขององค์กร เพื่อปรับปรุงประสิทธิผลองค์กรให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายและพันธกิจขององค์กรนะครับ ทีนี้ในกระบวนการบริหารผลการปฏิบัติงานนั้นมีกี่กระบวนการนะครับมีทั้งสิ้น4กระบวนการนะครับกระบวนการที่1คือ performance planning นะครับการวางแผน ประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของ performance feedback and development นะครับ การให้ข้อมูลป้อนกลับและการพัฒนานะครับในส่วนที่3ก็คือในเรื่องของ performance appraisal นะครับการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ในตัวสุดท้ายตัวที่4นะครับ performance reward and opportunity นะครับการให้รางวัลและโอกาสจากผลการประเมินนะครับ ทีนี้เราจะมาแตกรายละเอียดไปนะครับในส่วนแรกก่อนนะครับการวางแผนประเมินผลการปฏิบัติงานนั้นนะครับมีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างไรครับเราใช้หลักการที่เรียกว่า 5W1H นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ก็คือ1นะครับ what W ที่1คือ what เป้าหมายคืออะไรครับ2คือ why ทำไมต้องทำเป้าหมายตั้งแต่ต้นปีนะครับคือเราต้องทำงานเป้าหมายให้ได้แต่ต้นปีนะครับ ได้ไม่ได้ก็ปรับปรุงไปเป็นรายงวดไปนะครับ3ครับ when ต้องทำเสร็จเมื่อไหร่นะครับเป้าหมายแต่ละตัวจะมีการกำหนดระยะเวลาไว้นะครับเป็นรายเดือนรายงวดรายสัปดาห์หรือรายปีก็แล้วแต่นะครับ อันที่4นะครับ who ผู้ประสานเป้าหมายคือใครนะครับก็คือเราจะประสานใครนะครับเพื่อตรวจสอบประเมินนะครับติดตามในเรื่องของการปฏิบัติงานนั้นว่าเป็นไปตามเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับอันที่5คือ where นะครับสถานที่ติดต่อเรื่องการประเมินผลก็คงจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปนะตัวชี้วัดแต่ละตัวใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับอันที่6นะครับ H นะครับไปแล้ว 5W ทีนี้ก็ 6H นะครับคือ how ครับแนวทางหรือวิธีการปฏิบัติสู่เป้าหมายก็คือเขาจะวางกรอบวางแนวทางให้เราปฏิบัตินะครับ นั่นคือส่วนแรกนะครับในส่วนของ performance planning นะครับส่วนแรกใช้ 1W 5W กับ 1H นะครับและอีกตัวนึงที่เราใช้ครับก็คือในเรื่องของปัจจัยวัดผลการดำเนินงานตัวที่จะวัดว่าเราจะใช้แผนใดในการประเมินผลนะครับก็มี3ส่วนครับส่วนแรกคือการวัดเชิงตัวเลขนะครับก็เช่นตั้งเป้าไว้ ยอดขาย100 ล้านนะครับผมหรือว่ายอดเงินฝาก100 ล้านอย่างเงี้ยครับผมนั่นก็คือสามารถวัดเป็นตัวเลขได้แล้วก็เปรียบเทียบได้ ตัวที่2ก็คือวัดเชิงความสามารถนะครับในเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถไหวพริบความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ และตัวที่3นะครับงานบางงานต้องใช้วัดผสมกันนะครับทั้งด้านของ KPI แล้วก็ Competency นะครับบวกกันไปนะครับก็คือประเมินทั้งผลงานแล้วก็ประเมินทั้งในส่วนของสมรรถนะหรือความสามารถนะครับ ทีนี้เราไปที่ตัวที่2นะครับ Performance Feedback and Development นะครับ การให้ข้อมูลป้อนกลับและพัฒนาวัตถุประสงค์คืออะไรครับ ก็ เมื่อพนักงานปฏิบัติงานไประยะหนึ่งนะครับเราประเมินผลระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยมันก็จะมีการย้อนกลับของข้อมูลนะครับอยู่ทั้งหมด3ชนิด1ผลงานดีกว่า หรือด้อยกว่านะครับผลงานต่ำกว่าแล้วก็ผลงาน ตามความคาดหวังนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อีกส่วนก็คือวิธีการวัดหรือเครื่องมือพัฒนาพนักงานนะครับพอเราได้ feedback คือผล ย้อนกลับมาเสร็จนะครับเราก็จะพัฒนาพนักงานใน2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการอบรมในห้องเรียนอีกส่วนหนึ่งคือเครื่องมือที่ไม่ใช้ห้องเรียนนะครับก็เช่นการสอนงานการ coaching นะครับการให้คำปรึกษาหรือการศึกษาผ่านระบบเครือข่ายต่างๆนี่นะครับ ทีนี้ตัวที่3ครับ performance appraisal ครับ appraisal นี่ก็คือการประเมินผลการปฏิบัติงานประเมินอย่างไรครับ อันแรกก็คือตรวจสอบและประเมินผลที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาทำเป็นอย่างไรนะครับ แล้วตัวต่อมาก็คืออะไรครับก็คือวัดผลงานด้วย KPI และ Competency นะครับต้องให้พนักงานทราบล่วงหน้าคือเกณฑ์ที่เราใช้วัดนะครับเชิงตัวเลขคืออะไรนะครับเชิง ในเรื่องของความสามารถเป็นอย่างไรนะครับต้องให้พนักงานทราบล่วงหน้าเพื่อจะได้วางแผนให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ คือในส่วนของการประเมินนะครับขั้นตอนการประเมินนะครับก็จะเป็น1ประเมินผลงานประจำปีนะครับรอบ1ปี แล้วก็มีการกระจายจากหน่วยงานสู่ตำแหน่งครับอย่าง แผนกบัญชีก็จะแบ่งย่อยไปนะครับ ให้พนักงานบัญชีนะครับหรือแผนกสินเชื่อก็อาจจะแบ่งให้สินเชื่อให้ฝ่ายเร่งรัดหนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ในขั้นตอนที่3คือการจัดทำใบประเมินรายบุคคลก็จะเป็นการแจ้งมาว่าผลงานของแต่ละคนเป็นไปตามเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวที่4นะครับ Performance Reward and Opportunity นะครับการให้รางวัลและโอกาสนี่ก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่เราประเมินผลแล้วนะครับจะต้องให้รางวัลและโอกาสอย่างไรบ้างครับโอ้ขออภัยนะครับตัวนี้ก็คือในด้านการประเมินในส่วนที่ ของการประเมินผลการปฏิบัติงานและประเมิน2ด้านนะครับคือผลงานและพฤติกรรมผลงานดีแต่พฤติกรรมแย่ก็อาจจะไม่ได้รับการประเมินนะครับตกการประเมินหรืออาจจะพฤติกรรมดีนะครับผลงานด้อยก็ปรับปรุงกันไปนะครับ2อย่างต้องคู่กันนะครับผลงานดีต้องพฤติกรรมก็ต้องดีด้วยนะครับส่วนการให้รางวัลและโอกาสนะครับ ตัวแรกก็คือเพื่อปรับเปลี่ยนนะครับเมื่อเราได้ผลการประเมินแล้วนะครับให้รางวัลก็เพื่อปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับปรับเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนตัวชี้วัดอะไรต่างๆที่เหมาะสมนะครับแล้วก็การปรับปรุงและพัฒนาต่อไปก็คือปรับปรุงนะครับสิ่งที่มันบกพร่องนะครับแล้วก็พัฒนาเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมายนะครับและตัวที่3คือการให้รางวัลเมื่อสามารถปฏิบัติงานแล้วก็ต้องให้รางวัลนะครับนี่ก็คือในเรื่องของ การให้รางวัลและโอกาสตัวสุดท้ายครับการเตรียมความพร้อมการเตรียมความพร้อมหมายถึงว่าเมื่อประเมินเสร็จแล้ว